Primal Potato Primal Potato ใช้เวลาเพียงแค่ 5 วิในการโต Primal Potato เมื่อซอมบี้เหยียบ เขาจะทำการระเบิด3คูณ3รอบตัว ต่างจากลูกหลานของเขาลูกหลานของเขาอย่างกากเลย Potato มายังพอว่านะครับ แต่ว่าไอตัวด้านบนนี่ มึงใครแล้วมึงกากเลยแล้วมึงไม่ใช่ Potato Mine ด้วย และเมื่อซอมบี้เหยียบก็อย่างที่บอก ทำห้าเพาะ Primal Potato เมื่อให้ใบท่อมตัวของเขาจะโตในทันที และก็เรียกเพื่อนออกมาสองตัวในตำแหน่งที่สุ่มต่างจาก Potato มาจำนวนเขาจะเพิ่มตามเลเวล และตัวของเขานั้นมีราคา 50 ซันธาตุระเบิด ตัวของเขานั้นสามารถหาได้ในด่านที่ 23 ใน map Jurassic Park Charging King Violet ชื่ออ่านยากอีตายมึง เมื่อซอมบี้อยู่ใกล้ตัวนาง ตัวนางจะใหญ่ขึ้น และก็ทำให้ซอมบี้กลายเป็นปุ๋ย เฉพาะ Imp นะครับ และถ้าเป็นซอมบี้ตัวอื่นเขาจะตัวเล็กเท่านั้นนะครับ และก็จะรับ damage จากพืชของเราแรงขึ้นเล็กน้อยนะฮะ และเมื่อทำใส่กาแกนเชอร์ กาแกนเชอร์เหมือนว่าเขาจะใหญ่กว่า Imp เล็กน้อยนะฮะ แต่เฮียความโหดมันยังเหมือนเดิมเลยฮะและทุกคนรู้หรือเปล่าว่าระหว่างที่เขาใช้พลัง เราสามารถขุดเขาเพื่อเอาตังค์คืนได้นะฮะ และเมื่อเราให้ใบท่อมของเขานะครับ ตัวของเขาจะทำให้ซอมบี้ทั้ง map เล็กลงแบบนี้เลยนะครับผม ทำไมกูต้องครับด้วยวะ และตัวของเขามีราคา 50 ซัน และก็ธาตุ magic และต้องเสีย 100 diamond เพื่อเอามานะครับ